แท็ค ภรัณยู นำทีมบุกปราสาทตาควาย มอบอาหารของใช้ ส่งกำลังใจให้ทหารกล้า ชี้ขาดอะไรขอให้บอก เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่มักช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ต่างๆอยู่เสมอ สำหรับนักแสดงหนุ่มแท็ค ภรัณยู ที่ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ เจ้าตัวได้นำทีมลงพื้นที่ปราสาทตาควาย บ้านไทยนิยม ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ เพื่อมอบข้าวสารอาหารแห้งและของกินของใช้ให้กับเหล่าทหารกล้าจากสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่มีความตึงเครียด หลังเกิดการปะทะของทหารไทยและทหารกัมพูชาที่ช่องบก ทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย และกำลังจะมีการแก้ปัญหาผ่านการประชุม เจ บี ซี ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้พี่น้องประชาชนชาวไทยหลั่งไหลนำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น รวมทั้งยางรถยนต์เก่าไปมอบให้กับทหารกล้า ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ โดยเฉพาะที่ปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควาย มีพี่น้องชาวไทยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน แม้สถานการณ์จะตึงเครียดเพียงใด แต่ก็ไม่สามารถสร้างความวิตกกังวลให้กับพี่น้องชาวไทย ที่ตั้งใจมาให้กำลังใจทหารกล้าแต่อย่างใด พร้อมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องทหารกล้า ตามแนวชายแดนได้เป็นอย่างดีค่ะในการเดินทางมาในครั้งนี้ ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับน้องๆทหารเป็นอย่างมาก ที่แท็ค ภรัณยูได้เดินทางไปถึงก็ได้ทักทายน้องๆทหาร ที่กำลังลำเลียงข้าวของที่พี่น้องประชาชนนำมามอบให้ พร้อมกับถ่ายรูปร่วมกับทหารและแฟนคลับ นอกจากนี้แท็กยังได้พูดคุยเป็นตัวแทนเจ้าหน้าที่ทหาร พร้อมแสดงความเป็นห่วงน้องทหารกล้าทุกนาย และยังบอกอีกว่าขาดเหลืออะไรก็ให้บอกตนพร้อมช่วยจัดหามาให้ค่ะซึ่งทางนี้แท็กยังได้โพสต์ภาพขณะลงพื้นที่ พร้อมระบุข้อความว่าเอาของใช้ที่จำเป็นมาให้พี่ๆทหารพราน และเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนนะครับ แฮชแท็กคนไทยไม่ทิ้งกัน แฮชแท็กไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบก็ไม่ขาด ซึ่งมีแฟนๆเข้าร่วมคอมเมนต์ชื่นชมมากมายค่ะ